ให้เล่าเกี่ยวกับโครงการนี้รวมไปถึงวัตถุประสงค์ของโครงการ TOPTHAI ด้วยครับ
ค่ะ โครงการ TOPTHAI ค่ะ เป็นร้านค้าออนไลน์ที่อยู่ในแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซชั้นนำในระดับต่างประเทศนะคะ ซึ่งโครงการ TOPTHAI เราเนี่ยมีวัตถุประสงค์หลักๆเลยนะคะ ก็คือในการช่วยเหลือผู้ประกอบการที่จะขยายตลาดส่งออกไปยังตลาดต่างประเทศค่ะ เราคิดดูนะคะว่าเวลาเราทำการตลาดเนี่ยเราต้องมี cost ที่เกิดขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเปิดร้านค้า เรื่องของการหาสินค้า การเอาจ่ายในเรื่องของชั้นวางขายสินค้าในต่างประเทศ โครงการนี้แหละค่ะจะเป็นการช่วยเหลือผู้ประกอบการที่จะลดเรื่องของต้นทุนนะคะ แล้วก็ภาระที่มันเกิดขึ้นกับผู้ประกอบการนะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะเป็นโครงการที่ทำโดยรัฐบาล เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมั่นใจได้เลยค่ะว่าเป็นโครงการที่มีความน่าเชื่อถือนะคะ ผู้ประกอบการที่เข้ามาซื้อสินค้าใน TOPTHAI เนี่ยเขามั่นใจว่าเป็นสินค้าที่มีคุณภาพ เป็นสินค้าที่เป็นเอกลักษณ์ความเป็นไทยนะคะ แล้วก็ผู้ประกอบการเองค่ะ ก็อย่างที่บอกค่ะได้ประชาสัมพันธ์สินค้านะคะ ไปยังตลาดต่างประเทศ ซึ่งตรงนี้ค่ะจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งกับทางผู้ประกอบการในการขยายตลาดส่งออกค่ะ สามารถเข้าร่วมโครงการได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายกับกรม แต่ว่าจะมีในเรื่องของค่าใช้จ่ายในเรื่องการดำเนินงานกับแพลตฟอร์มชั้นนำในต่างประเทศนะคะสำหรับผู้ประกอบการนะคะที่สนใจช่องทางการค้าออนไลน์นะคะ สามารถติดตามข่าวสารได้ที่เว็บไซต์ของ thaitrade.com นะคะ รวมถึงช่องทางโซเชียลมีเดียนะคะ TOPTHAI by DITP ค่ะ